หากมีเวลาเยี่ยมมานาบางนาพี่นะ
รักที่เก่าแม่ทางไหน มันเชื่อฉันในที่ใส่ตอนหน้าร้อย เราแค่กันมาทองมันไม่ใช่ใครใน น้องแค่ที่เงินของพี่ไม่มีราคา ถ้าคนรักเก่า เรา สนิม แทนใจ ก็ยิ่งปวดเทวา รักกันไหมอยู่เพียงชาวบ้านนาอย่าไปชอบใครว่าเรื่องว่า ทันสมัย โอ้เนมน้องแม่ทองพันช่างไม่น่าขอ สั่งนะก่อนบวชใจ วันนี้แล้วหนอ ต้องขอลาน้องวางใจไม่ มอง ผมผ้าไตรปฏิบัติแบบกองเอ้ยนะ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  นะ นะ พระสงฆ์ไทยก็เพื่อ ชดใช้คุณค่าน้ำนม ที่เป็นชาวไทยบ้านไหน ทำมาต้องบวชเป็นพระนเรียนรู้อบรม พรรษา เจ้าตาคงส่งน้องไม่รวม ที่รมนะว่าคงรักกันอันบวชหัวใจ อันบวชหัวใจ ไม่วายคิดนะยิ้มรักสักนิดนะเกี่ยวรักจะได้มันนะถึงพี่จากไกลนะก็แต่หัวใจผูกพันนะ จากเดือนจันทร์นะ ว่าเพียงกายยกน้องที่เมืองกันวาจา อย่าลืมสัญญา ที่ว่ากันไว้นะว่ารักพี่นะรักพี่ที่ใจ ยังจำได้ไหมยอดยาวว่ามา ว่าตัวชาย จะหักกับรอนว่ากิ่งรักพี่จะกอด ขาดสะบัดนะกลัวรักจะโดน ลงชายานร่วงโรยแหลกราน ที่ทำลวงเป็นเตอเมื่อเขา ยังบุญพระยินพูดหยอกแกล้งบิดว่าเป็นยอดแม่หลวงเมื่อคนใหม่นะเขาเข้ามา สองที่เป็นรักขอเอ่ย ลวง ว่าเจ้าดอกเอ้ย แม่บทสมองอย่าหลงทางลวงคิดแล้วแสนห่วง ไม่อยากบวชเลยศรัทธาใจถอยเลื่อนลอยเออแม่บัวรักกับคนอื่นนะจริงหลอกเอ้ย อารมณ์ไทยบัวชายแยกเคย แต่ตะวันเอ่ยพระบุญ ไอตากับรักเม มาตาวาจา พิพาวันมา ว่าไม่ลืม ไม่ลืมน้องเอ๋ย
เดี๋ยวดูใน YouTube ได้นะ อ่านเยอะๆครับ <laughs>
โอ้นาคจ๋า สีกาขอฉันน้ำตาไหลหลังก่อนจะจากไป ถึงคราวแล้วหนอ ต้องขอลาก่อนต้องเอาจีวรมาห่มกายปฏิบัติแบบองค์นา
อ่านเยอะๆครับ แล้วเป็นนางรำเปล่าเนี่ย เป็นนางรำเขาเปล่า <laughs> ลำเนี่ยเป็นนางกว้านะเนี่ย สวัสดีครับพี่ๆสวัสดีครับ <laughs> ทานข้าวแล้วครับทานข้าวแล้วเนาะ
ก็เรียนเชิญนะครับรับประทานอาหารกัน หัวหน ครู่หนึ่งเนาะ ทางเจ้าภาพก็ประมาณ8 โมงเกือบครึ่งนะครับ เราก็จะได้เวลา ในการนำนาคนะครับไป รอบอุโบสถกัน ช่วงนี้แขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านเนาะก็ทยอย การเดินทางเข้ามา ร่วมงานกันนะครับ สวัสดีครับ ทานข้าวกันแล้ว ครับผม เดี๋ยวเราได้บวชลูกบวชหลานกันเนาะปีนี้บวชกี่องค์แล้วเนี่ย ครับปีนี้พระบวชกันเยอะนะเนาะแล้วก็ ใน วันนี้31วันที่ 1ก็วันอาสาฬหบูชา ก็เรียนเชิญมาทำบุญวันพระใหญ่กัน นะแล้วก็วันที่ 2ก็เข้าพรรษา ครับ ก็ เป็นประเพณีนะของไทยเราเนาะเราชาวพุทธศาสนา นะเพราะฉะนั้นการบุญการกุศลเนี่ยเขาบอกว่าการบวชเนี่ย เป็นกุศลที่ยิ่งใหญ่ นะครับถือว่าเป็นกุศลที่อันดับหนึ่ง นะครับ เพราะว่าเราได้บวชพระ พระนั้นท่านเป็นผู้สืบสานต่อพระพุทธศาสนา นะครับเพราะฉะนั้น เราชาวพุทธถ้าใครมีบุตรเป็น ลูกชายก็จะมีโอกาสได้ บวชนะครับส่วนผู้ที่ไม่มีบุตรเป็นชายเนาะก็สามารถที่จะมาร่วมกับทางเจ้าภาพ ในการร่วมอนุโมทนา ก็ได้บุญเทียบเท่ากัน นะครับแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ของพ่อนาคนั้นได้เกาะคาผ้าเหลืองนะเราก็ได้รับกุศล เพราะฉะนั้นการบวชเนี่ย ถือว่าเป็นบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่เลยนะฮะรองลงมาก็คือการได้สร้างโบสถ์สร้างกุฏิ สร้างศาลา นะฮะแล้วก็ สร้างหอระฆังสร้างพระ หรือว่า ใน ครับก็นี่ก็ถือว่าเป็นกุศลนะครับหรือว่าเป็นเจ้าภาพเนาะทอดผ้าป่ากฐิน เป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคีนะครับ นั่นก็ถือว่าบุญกุศลนั้นเรา ทำแล้วก็สะสมเอาไว้นะฮะ สะสมเอาไว้ นะครับเพราะว่า บุญกุศลนั้นจะนำพาเราเนาะไป สู่ที่ในสิ่งที่ดีๆและเป็น สิริมงคลนะแก่ครอบครัวแล้วก็แก่ชีวิต นะครับ นั้นพ่อนาค กิติพัฒน์นะ ที่เป็นพ่อนาคในวันนี้ นะท่านก็ได้ ตัดสินใจที่จะเข้าสู่ร่มกาสาวพัก บวชเป็นพระภิกษุ นะครับ เพราะนั้นคำว่านาค คำว่านาคนั้นในสมัยพุทธกาล ก็มีนาคตนหนึ่ง ได้แปลงร่างมาเป็นมนุษย์ มีความศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา นะครับก็ได้มาเข้ามาบวช เมื่อบวชแล้วอยู่มาวันหนึ่ง ท่านก็ได้เผลอหลับ จำวัดเผลอหลับไป พร้อมกับเพื่อนพระภิกษุ นะฮะ แล้วท่านก็ได้แปลงร่างเป็นพญานาคนะ พระภิกษุเพื่อน ที่จำวัดอยู่ด้วยกันก็ตกใจ ก็นำความ ไปทูลพระพุทธเจ้าว่า มีนาคตนหนึ่ง ได้มีพระภิกษุองค์หนึ่งที่ได้แปลงร่างเป็นพญานาค เข้ามาบวชในพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าท่านได้เรียกแล้วก็ ซักถาม ท่านก็ได้กล่าวว่าท่านเป็นสัตว์เดรัจฉาน ไม่สามารถมาบวชในพระบวรพุทธศาสนาได้ นะครับนาคตนนั้น มีความรู้สึกเสียใจนะฮะที่ตนเองนั้นมีความศรัทธา ก็เลย บอกกล่าวกับพระพุทธเจ้าว่าอย่างนั้นข้าพเจ้าขอนาม คำว่านาคให้กับผู้บวชทุกคน ได้ชื่อว่านาคนะครับอันนี้ก็ตั้งแต่นั้นมาก็เลยเรียกผู้ที่บวชว่านาคนะครับอันนี้ก็เป็นประวัติเนาะ ในพระพุทธศาสนาของเรานะครับ ครับช่วงนี้ก็เรียนเชิญครับเรียนเชิญ โอ้ยกิ่งไผ่ก็มันนะฮะ เดี๋ยวเราไปลำเนาะ เทวดาจ๋าอย่าเพิ่งลงมาเลยเนาะช่วงนี้ ขอเวลาให้เจ้าภาพสักชั่วโมงหนึ่ง นะครับ ถึงสายฝนจะโปรยไปลงมาเขาบอกว่าเป็นสายเงินสายทองนะ จะโชคดีเนาะเทวดาก็เรียกว่าพญานาคมาให้น้ำ ถ้าตกมากหน่อยก็ให้น้ำไหลตัวนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณแทนเจ้าภาพในช่วงนี้ก็เรียนเชิญ รับประทานอาหารกันนะ
พี่เป็น เรืออยู่ที่ไหนอะอยู่ที่ไหนครับ
อยู่สัตหีบครับ
กองโรงงานเนาะเกษียณยัง
อยู่ชุมพล
เกษียณยังครับ
ยังเสียปีหน้าอยู่ชุมพลครับ
ยังเหรอ อ๋อของผมก็เสียมาแล้ว ของ
อ๋ออยู่ไหนอะ
ผมอยู่ค่ายตักสินเองเป็นนาวิก
อ๋อครับ
<laughs> เกษียณมา6 ปีแล้ว ตอนนี้66แล้วตอนนี้66แล้ว
ครับ
เกษียณมานาน
ยินดีด้วยครับ
ผมอยู่กันยาวล่าง
อ๋อ
อยู่กันยาวที่อยู่นี่เหรออยู่นี่เหรอ
ไม่อะผมอยู่ทำไม
อ๋อท่าใหม่อ่ะ
ครับ
อ๋อครับ
ยินดีด้วยครับ
ยินดีครับครับผม เนาะเกษียณแล้วเราก็มาเป็นพิธีกรมั่งอะไรมั่งเงี้ย
โอ้ยดีมากเลยครับ
ผมเป็นเลขานายกอยู่วันยาว
ครับ
ครับผม <laughs>
คนงามรวมบ้านเรือนของเจ้านั้นอยู่ที่ใด โอ้ นวลน้อ
ฟังเพลงกิ่งไผ่กันไปเพลินๆเนาะ
งตัวเจ้า
ตอนนี้เรา
ฝากแฟนๆ
มีการมีงานใดก็
น้องเดินมาจะโดนไป
เรียกใช้ บริการ
ว่าเจ้า
กิ่งไผ่ได้นะครับ
ไม่มี เวรกรรมน้องไม่ทำให้เจอ เชื่อเธอไม่น่า
อยากรวยอ่ะ
ของ
ซื้อหวย
คนสบาย
<laughs>
หาของพี่ คนดีก็คงจะมีเสน่หาคนที่เขาเป็นของน้องบอกที่จองแล้วก็จะจันรักษา นางเบานะช่วยน้องเดียวคงค่า การดาที่เขามาอยู่ด้วย
คุณย่าคุณยายเหรอครับคุณย่าคุณยายพ่อนาคเหรอ อ๋อ <laughs> ฮะ